เนาะ
สบายดีพี่น้อง ป๊าด ตะบ้านนาพี่น้องเอ้ย
สบายดีบัดนาพี่น้องมากินหอยกินแกงหน่อไม้แกงกระปูพี่น้องเอ้ยบัดนาคักอีหลีหาอยู่ในนาแล้วก็กินอยู่ในนาเลยมื้อนี้นะแกงเลยได้
ตื่นนอนมาแล้วอันนั้นนะ
บ่คือหั่นเลยฮะ
นอนตื่นมาแล้วก็
อีเมียนะ
บ่อันนี้แหละ
เออ
ตื่นนอนมาก็เลย
หาเก็บหอยนะมันเอาขึ้นมาในนา
แซดหาทางไปแล้วเฮ้ย
ไปที่
ตั้งเทิง
ตลาด
อยู่มันก็เซ็ง
สองโตสามโตหักหลัด
ตลาดเฮาอยู่อยู่ได้
ตะวันโลนี่นี่นี่
น้ำมันม่วงน่ะตลาดน่ะ
นี่ ก็สิแบบแง่ๆในจักหน่อยเด้อพี่น้องกองปลาย
มันจะไปแล้วไปเอามาถุงมาแล้วมา
เฮ็ดเข้มข้นบ่ใส่น้ำลาย
อืมหลักหอย
จีจีกินเอา ไปซื้อใส่แกงใหม่
น้ำใหม่ก็น้อยนึงเพราะว่าเมื่อวานนี่เก็บไปแล้วน้ำใหม่นะลงไปปลูกเครื่องก็อีแม่แล้วก็เก็บเลย เก็บมาใส่ที่ได้ห้อยนะ
ฮักเอาซื่อๆบ่ได้ซื้อไม่โตไม่แก่
มา
นางว่าเจ้าสิฮักไปยังแม่ฮักไปแกง
เด็กนอกเลย
หนูสิต้มหอยสู่กิน
มีสัญญาณบ่แม่
แช่ไว้ก็พักแล้วแหละ
แม่มีสัญญาณอยู่
ต้มตัวน้อยหรือตัวใหญ่พะอยากตัวน้อยตัวใหญ่ตัวน้อยบ่เอาตัวน้อยเนาะหืมอีป้าแล้วอีป้าจะต้มหอยสู่กินหมูเผื่อเพิ่นมัก
แกงหน่อไม้ใส่บักหอยโข่งพี่น้อง
เมื่อวานนี่แกงใส่ผักขะแยงซื้อที่ตลาดมื้อนี้
ตุ่มมาใส่
แกงใส่อันอันนี้อยู่ในอันนี้เฮาเก็บเอาในนี้
เยอะอยู่หลุมบุ
ปลาคือสิหลายเนาะ
ผมมาใส่คนหอย
คือสิหลายปลานะ
ได้
โอ้ยจะเจ็บเล็บเบิดนี่แม่เอ้ยลงไปขุบปลานะ
ได้ได้จักโตของยานี่นะ
เดี๋ยวตัวหนึง
ตัวบางอย่างนี่
ตัวชองอะลูก
โตโตที่แม่ขุบแล้วมันอยู่เทิงพี่
เออมันอยู่หลังคันทีตัวนั้นมันจะได้
โตนั่นมันกำลังสิเต้นขวบมา
มันเออมันสิเต้นขึ้นคือกันเนาะ
มันบ่ลอยตามน้ำมันสิเต้นขึ้น
มันมันขึ้นบ่ได้ที่ของน้ำมันไหลแห้งในปูนท่อน่ะ
อืม
มันก็สิเต้นขึ้นมาแล้วมันจะสิขวมา
เนาะ
มาจะขึ้นมา
ไปจนชุดจนบ่มีน้ำไหล
ไปจนสุดตา
พี่น้องบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันได้ว่าจะได้นะ
ขึ้นจนบ่มีน้ำไหลเลย
สิไปหอบที่
ไปสุดบัดแล้วมันบ่มีแต่น้ำใส่หัวมันขึ้นวีดเบิด
เออมันขึ้นกายแล้ว
มาเด้อล่างหอยทางนี้พี่น้องเอ้ย
ขึ้นจนชุดแล้ว
ล่างหอย
ว่าสิบอกให้ป้านี่ไปค้นเอาก้อนเห็ดอยู่มาใส่หน้าวะเขาจะมาถิ่มนะฮะนะป้านี่
นั่นแล้วยังวะที่ได้ที่จะของกูได้มาถึง
จาก
เต็มอยู่ในหัน
ของเจ้าเดียว
โคตรเบอร์
ว่ามีเขาเห็น
มีผู้เดียวอะแล้ว
ไอ้เฮ็ดได้ว่าใช้นานนี่น่ะ
เขาจะปลูกว่า
ใส่หน้ามันงามเรา
งามอยู่
อ้ายมันงามไปค้นเอามัน
เออก็มันงามจริง
มักหอยพี่น้อง
เอาซาเล้งไปเก็บเอา
อืม
มาแล้วถิ่มลงถิ่มลง
ไปเก็บเอาโลดแหล้ว
หอยกับมาแน่หมองอื่นบ่ได้มีได้มีแต่ในนาเฮานี่ได้บ่อยเอ้ย
เจ้าถ้าบททบทวนแต่มันงามแต่นายัง
ก็นั่นแหละจังหวะจังมาเก็บนะ
เฮาบ่ได้ใส่อันเฮาใส่ยาฆ่าหญ้านะเฮาสีดแต่พุ่นแล้วเฮาก็บ่ได้ฉีดลายมันเลยอยู่แล้วว่ามันหมองอื่นน่ะเขาฉีดยาฆ่าหญ้าลาย
มองอื่นมาดืดในหอยก็ได้
อย่าไปใส่เด้อ
หึ
พันแล้ว
นะของท่านเลย
หอดพันเลย
ฉลองเด้อ
เขาซื้อน้ำส่งเขาฉลองเขาเด้อ น้องส่งน้องฟ้าได้หอดพันเลยลุงบอย
ฮะ
ผ้าน่ะบ่
แซ่ให้น้องอีกเด้อ
ผ้านะ
แซ่ให้ร้านเนี่ย
อะยังพันพันวิว
ด้วย
พันคน
มึง
เอาคือฮอด
มึงเรียกใคร
มันไปดันตัวใดนะ
ดันให้มัน จ้างอันแบบว่า
พัน
ซื้อน้ำหวานให้กับเจ้าให้กับเจ้าอันกดติดตาม
ผ้าหรือว่า
ได้แล้วพันหนึ่ง
เจ้าก็ดีใจแน่นะ
มันดันขีบได้เดี๋ยวนี้
มันมันนั่น บ่แม่นว่าดันดอก แต่ว่าเฮาแซ่น่ะก็มีฮอดร้อย
ฝนตกก็พากันมาพี่น้องเอ้ยกับอีแม่
ฝนตกก็บ่
ใจอยากมา
เราอยากมาเราก็มา
ได้ว่าเพิ่นไปหากันไปหาเก็บหอยอยู่หน้าเพิ่นได้
อื้อ
นะอีนางว่าเราคือบ่ขี้คร้านเนาะเราอยากมา
หน้าน้องอะสิข้านไปได้ว่ะคันเจ้าดูเจ้าก็มาเอานะแม่ว่ะได้อีดอกหอย มาอีหลี
ยังบ่ได้เบิดในขั้นเป่งน้ำออกนี่สิ
กะของอยากมา
เคย
เห็น
ยังสิ
มาเรา
ลายอยู่
ไปเก็บอีกอยู่ได้
อยากมา
เฮางุ้ม
ไปนี่สิลงไปถ่ายคลิปเก็บอยู่นี่
เฮางุ้มเอาอันนั้นน่ะ
น่ะยาวขึ้นมาอีกอยู่หั่นน่ะ
อยู่ก็แล้วไปหางมนี้น้ำมันบก
เคยมาเราอยากมา
เฮางุ้มเอามันนั่นกับตะวันน่ะได้อยู่
น้ำบกเนาะ
เก็บอันนั้นมาในเด้อ
มันอยู่ลุ่มกูเฮางุ้มหามันแล้วบักตะวันน่ะได้ขึ้นมาตลอดโอ้ว่าห้อย
น่ะ
แต่บ้านก็ได้
น้องดาวบ่ได้ออกมาบ่
ได้มาอีกได้นี่
จะได้ห้อยบ่
บ่ได้อันเอิ้น
โอ้งมหัว
มันงุ้ม
ซ้ำบ่ได้
กับปูเลย
มันงุ้มเอามือนะ
บอกว่าเจ้าสิมา
อืม
เนี่ย
เลยบ่
หอย
มันอยู่ใน
ได้บอก
นาบ้าน
พื้น
งมหัวกับ
เฮา
มันน่ะ
เฮาสิใส่พื้นได้บัด
ปูเลย
ได้เธอได้หน่วย
เก็บส่งมา
มันจะหน่วยเอา
ผู้ได้มันอยู่ในกระตา
มักลาก็เป็นบ่ลูก
เดี๋ยวสิเอิ้นดาวก็เฮ็ดหยังอยู่วะ
ไปเอามาใส่หมูมันตะวันไปอยู่ในกระตา
โทษแน่ ออกมากินแกงหน่อไม้เอาสิ
อุ้ยสั่นสั่นดุดชดได้ยายเอ้ยหลานเจ้า
โอ้ยพื้นก็พื้นเปียก
เดินได้ก็ทันโทษแล้วจ้ะ
นะอย่าไปนี่น้ำอีกเลยยายมือยังบ่เท่าเย็นอยู่
อุ้ยบ่ไปได้อลูกเอ้ย
อยู่หน้าจิ๋วเพิ่นมีเนาะ
ปากยังบ่เท่าเบียอยู่
สัญญาณนะ
มี
เอาน้ำมาบุ่งเออบ่ผงมาจิ้มหอยหน่อยเด้อ
อยู่หน้าเฮาล่ะบ่ เฮาสิต้มแบบว่าบ่ใส่น้ำลายเด้สิปรุงรสเลย อบไว้อบเอา มาเด้อมาเด้อพี่สิอ้ายมาฮอดหน้าเด้อเด้อมาถ่ายคลิปอยู่ทุ่งนาพี่
เอาซะละเฟซ <coughs>
ย่านบ่ทันเจ้ามาสิตายให้กิน
ปาตกตั้งแต่เฮิงหั้นใด
เอา เอาอันเจ้าโทรเจ้าโทรมาน่ะเนาะแม่เฮาหาก็มาฮอดเที่ยงเนาะแม่
ยังบ่ทันได้ปอกหน่อไม้
ยังบ่ได้ปอกฮอดไม้
<laughs> อันนั้นได้
มาก็ขึ้นมา
ไปปลูกอันไปปลูก
ในไสว่าเฟซดาววะ
ถ่ายห้อยยากแล้วได้นางแม่ว่ะ
ตายบัดนี้ตายบัดนี้
เราเห็นแล้วก็จากมาว่ะ
อีผ้าตายบัดนี้เอาขึ้นแน่
ดาว
จะมาสั่ง
เอ้า คือหาบ่เห็น
น้องดาว
ไปหลีอยู่ในไสวะ
ดาว
แต่วันอย่าเฮ็ด
ดาวภาษาไทย
คือจั่งว่าแชตกันบ่อยอยู่
ให้ เป็ด
อืมคือว่าเสร็จอยู่
อืม โอ้ย ซาดว่ามันเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่หาก็บ่เห็นหายากคัก
เพิ่นเปลี่ยน
ออกมาเด้อนาปะนีเด้อ ออกมาออกมา มารวมตัวกัน
สาวจิ๋วนะแม่
มาหาไล่จับปลาข่อนี่
สาวจิ๋วว่า
แล้ว
นั่นแล้ว
ขี่รถมาเพราะว่าได้ปลาข่อกับอีแม่
อันโทรหาเฮาโทรหาเฮาน่ะหน้าอันหน้าต้นน่ะคือเป็นตะม ม่วนแน่พ่อดาวมันได้แตกสดๆอินป้าแก้วน่ะไปหาเก็บหอยพุ่นน่ะอยากไปเด้เพิ่นก็อยากขามมา
ไหวห้องกิกกิ
เถิงบ่ได้เลย
เมื่อเช้านี่เพิ่นโทรหาเฮา
เอาเขาถ่ายคลิป
นะมึงบ่ทันได้มาบ่
ยังกำลังขี่รถมา
เขาถ่ายคลิปห้องกิกกิอยู่
นางคิ้วเลยโทรมา
มึงเห็นมาแก้วอันเก็บหอยผมว่า
อ้าว
เออ
มันขาดได้แหละนาง
โอ้ยบ่มีสัญญาณละบาดนี้
มันมันจะแขกเออนายายมันกอดกันซ้ำโตสี่โต
สัญญาณบ่ได้อ่อน
อันนั้นน่ะโต่งบ่นั่นน่ะหรืออิหยัง
หากมีแต่หน่วยใหญ่
โต่ง
โอ้ยโต้งเฮาละใกล้มันพักแล้วละย่อลงมา
โต่งลัด ไก่มันผัก
หมูแรงเลยสิโจมมันไปใส่ห้างเบิ่ง
โต่ง
โต้งมันได้แล้วนี่ละใกล้บัดเขาไข่ซะ
เออ หาลาดโลดให้มันได้เด้อ เอาเขาไปลาดปลาพะได้ได้ทางนั้นนะ
ไผ ไผหลัดปลา
คนอยู่ใต้บ่
Yes no yes no
เปื้อนแน่เด้อเถียงเพื่อนก็ได้พ้นตกมาสาดเบิดเปียกเบิด
เอ้ยเปียกเบิด
ศาสตร์ก็บอกมาไว้เมื่อมามันเมื่อไม่เอาศาสตร์
เด้สาด
บรรยากาศดีมากเลยทุกคน
แล้วหนักมือสาดเก่า
ศาสตร์ขาดนะ เอาศาสตร์มาไว้อยู่หน้าเออจะได้
หาต้มห้อยก่อนแป๊บนึงอะไรต้มห้อยไปสิบริตามหมักพริกบ่สบัดนี้
เออ
ปั๊มเลย
เจ็บเล็บได้ไปโดดลงใส่ปลานะ เสียดายได้แม่
เตี้ยสวมบตกี้เลย
แก้วโสมและน้ำตาลเด็กหน่อยบ่ซื้อมา
บ่มี
น้องดาวสิออกมาอยู่
<coughs> บ่ฮู้
แต่มันเอาบักนาวออกมาน้ำแน่
มักนาวน่ะมีบ่มีแต่น้ำตาล
โทรโลดโทรโลด
เอาติ๊บเขา
มันบ่อ่านซ้ำนี่
โทรดูไผ่ โทรดู
ปานนี้
ฮะ
มันแข็งอยู่นี่
เอาติ๊บ
หือ
เออได้อยู่แล้วว่าเฮา
เขามาน้ำด้วยเด้อน้องดาว
มันสิลุบึ้นลงกัน
กัน
น้องดาวพา
มันสิมาสร้างตำนานอยู่นี่ซะ
เฮาแล้วลงก่อนหมู่ บ่อยากแข็งปานใดแหละ มันเป็นแป้นเหือเราเอามาใส่
พี่น้องอันนี้คือต้มบักหอยเนาะพี่น้องเนาะ หอยโขง ที่เฮามามื้อนี้ก็คือเฮามาล่าตัวนี้แหละ
หาหอย
<laughs> อยากมา ฝนตกก็มาหรือเบิ่งทางเปื้อนคือสิตายนี่
มันบ่เปื้อนปาริโทบ่ทาง
เปื้อนแหละศรีวิไลนะ แต่เขตอัน อาขะยองมาก็บ่ได้เป็นหยัง
ถ้ามันแข็ง่หมองมันแข็งมันก็สิไคแน่เนาะ
ก็ธรรมดา
โนกับบ้านนาโดดได้มีแต่หอยกับแกงหน่อไม้
บ้านๆหั้นน่ะเนาะ
ฮะบ้านอีหลี
ไปกินข้าวป่าคือเราเป็นหยังมื้อนั้นนะกับอีแม่นะ
เออ
คักกะด้อ <laughs> ฝนเข่งลงมา
จะไปบอกก็ได้บอกแต่วันนะมันอยากให้
มึงอย่าว่ะ อันนี้น่ะดินเขาเจ้าแม่นบ่ปานนี้ฝั่งนั้นนะ
โดย
เพื่อสิแปลนเนาะ
ดินเขาเจ้าเขาเจ้ายังบ่มีคนมาเฮ็ดมาอยู่
แต่วันบ่คืนหอดแม่
น่ะ
มีแต่เฮาได้เก็บเห็ดเต็มอยู่ได้เห็ดปวกกับเห็ดอัน เห็ดไข่เฮาในนี่แหละแต่ว่าเขาเจ้าบ่รุดก็ดีคือกัน
หก หกปานนี้ก็มีเห็ดไข่เสยเนาะ
ว้าดอกบางใหญ่มันถ้าเบิ่งปีนี้นะฝนตกคักปานนี้นะ
มันดีขึ้นมาก็ได้กินเห็ดไข่แหละ
นี่สิคัก
บ่ อั่น ใส่น้ำน้อยเดียวบ่นี่หรือว่าบ่ได้ใส่น้ำเลย
เฮาบ่มีสัญญาณเฮาลงไปโทรอยู่โลดหนึ่ง
ใส่อยู่สิใส่หน่อยนึง ได้ก็เฮ็ดออกเลยนะ
ท่านละปรุง ทางยังไม่ปรุงรส
แม่นแม่เอ้ย คันมัน อั่น แรงโพดนะ
ให้มันอันนั้นซะก่อนมันเหาะจะก่อนค้าง
ฝนตกแล้ว
อยู่บ้านเรามันบ่มีพี่น้องเอ้ยมันมันน้อย
ไว้ ก็ที่ใส่ห้อยก่อนนะบ่ปกติก็ใส่น้ำก่อนบ่มีหมองไว้ห้อยก็เลยไว้หันไว้ไว้หันซะ
แม่บรรยากาศแบบนี้ผักขี้ทอดพัวแล้วหั้นเนาะ
บรรยากาศแบบนี้
แซตกับผัวบ่เดี๋ยวนี้ อืม พี่น้องเราก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องลุยมา
อ๋อดีพอดีเลยอีแม่มาทันกับข้าวพอดีเลย
มื้อเช้านี่มันตกบักแรงนี่แม่นบ่ฝนน่ะ
โอ้ตกเบิดคืน
มื้อเช้ามาน่ะ
เช้านี่แห้งก็แห้งเลยแท้
แห้งเบิดคืน
อืม ทางเราน่ะพอรินได้พ้อ
ขาดเบิดคันไห้คันนา
คืนนี่บ่แห้งบ่ได้มันเช้านี่แห้ง
เออทาง
บ่ว่างหาแต่น้ำไหล
ทางบ้านเราพัดเมื่อคืนนี่พอบึ้มบึ้มลง บักแรงหนึ่ง
มาปีนี้มัน
ทางมื้อเช้านี่บ่ได้แรงปานใด พอแต่อั่นพอแต่ริน จักแม่นหยังเดะอันนี้เดะ หวานแท้ แชตกับไผเดี๋ยวนี้
จังได๋ก็ขูดหน้าขูด
บ้านนาพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามขอบคุณหลายๆ
เตรียมรถดีตอน